วันนี้จะมานำเสนอจักรพรรดิญี่ปุ่นนะคะ ค่ะจักรพรรดิญี่ปุ่นค่ะ จักรพรรดิญี่ปุ่นทรงเป็นผู้นำราชวงศ์ญี่ปุ่นและประมุขแห่งรัฐของญี่ปุ่นนะคะ จักรพรรดิญี่ปุ่นทรงเป็นสัญลักษณ์แห่งญี่ปุ่นและสัญลักษณ์แห่งความสมัครสมานของชนชาวญี่ปุ่นที่ตำแหน่งนี้ ขึ้นอยู่กับความยินยอมของชนชาวญี่ปุ่นค่ะ ผู้ทรงไว้ซึ่งอำนาจอธิปไตยปัจจุบัน ญี่ปุ่นเป็นประเทศเดียวที่ประมุขแห่งรัฐเรียกว่าจักรพรรดิ และราชวงศ์ญี่ปุ่นก็เป็นราชวงศ์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่ยังสืบมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ต้นกำเนิดในทางประวัติศาสตร์ของจักรพรรดิญี่ปุ่นนั้นปรากฏในปลายยุคโคฟุงค่ะ แต่เอกสารในทางประเพณีที่เรียกว่าโคจิกิ และนิฮงโชกิ ระบุว่าจักรพรรดิจิมมุทรงสถาปนาประเทศขึ้นเมื่อ 660 ปีก่อนคริสตกาล และถือกันว่าทรงสืบเชื้อสายโดยตรงมาจากอามาเตราสุเทพธิดาแห่งดวงตะวัน จักรพรรดิพระองค์ปัจจุบันก็คือจักรพรรดินารุฮิโตะ ผู้เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม คศ 2019 นะคะ บทบาทของจักรพรรดิญี่ปุ่นก็สลับไปมาระหว่างหน้าที่เชิงพิธีการกับหน้าที่ของผู้ปกครองอย่างแท้จริงค่ะ เพราะนับแต่เกิดระบอบโชกุนเมื่อ คศ 1199 เป็นต้นมาโชกุนซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็สำเร็จราชการแทนจักรพรรดิ และบางสมัยเช่น ยุคคามากุระ ก็มีซิเกงมาใช้อำนาจแทนโชกุนอีกทอดหนึ่ง ทำให้โชกุนและซิเกงเป็นผู้ปกครองประเทศโดยพฤตินัย แม้ว่าโดยนิตินัยแล้วจะได้รับแต่งตั้งจักรพรรดิอีกทีค่ะ กระทั่งมีการปฏิรูปเมจิเมื่อ คศ 1867 โชกุนโทกุงาวะ โยชิโนบุ ถวายอำนาจคืนจักรพรรดิ ทำให้พระองค์ทรงไว้ซึ่งอำนาจอธิปไตยโดยบริบูรณ์ตามที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญ แต่เมื่อมีการตรารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันคือฉบับ คศ 1947 ก็กำหนดให้จักรพรรดิกลับไปเป็นประมุข แต่ในทางพิธีการดังเดิมไม่มีแม้แต่กระทั่งอำนาจการเมืองในทางนิตินัยจักรพรรดิประทับ สำหรับบทบาทจักรพรรดิญี่ปุ่นนะคะ จักรพรรดิญี่ปุ่นได้เป็นผู้บริหารสูงสุดในทางนิตินัยของประเทศ ซึ่งต่างจากพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญโดยส่วนใหญ่ เพราะรัฐธรรมนูญ ค.ศ. 1947 มาตรา 65 และ 66 ระบุไว้ชัดเจนว่าอำนาจบริหารเป็นของคณะรัฐมนตรี ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นเป็นหัวหน้า ทั้งจักรพรรดิก็มิใช่ผู้บัญชาการสูงสุดของกองกำลังป้องกันตนเพราะตามกฎหมายแล้วเป็นบทบาทของนายกรัฐมนตรี อำนาจของจักรพรรดิจำกัดอยู่แต่ทางพิธีการค่ะ การเรียกขานนะคะในภาษาญี่ปุ่นมีคำซึ่งเทียบเท่ากับคำว่าจักรพรรดิก็คือคำว่าเทนโน แปลตรงตัวว่าเจ้าฟ้าค่ะ ใช้เรียกจักรพรรดิญี่ปุ่นและโคเตซึ่งมาจากภาษาจีนว่าวังตี้ ใช้เรียกจักรพรรดิชาติอื่นในภาษาญี่ปุ่นเก่าค่ะ ก่อนใช้คำว่าเทนโน ทรัพย์สินนะคะ ในส่วนของทรัพย์สินญี่ปุ่น เดิมเชื่อกันจนกระทั่งสงครามโลกครั้งที่สองว่าจักรพรรดิญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในผู้ร่ำรวยที่สุดในโลก กฎหมายพระราชทรัพย์ที่มีผลใช้บังคับในเดือนมกราคม ค.ศ. 1911 แยกพระราชทรัพย์ของจักรพรรดิออกเป็นสองประเภทก็คือทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์กับทรัพย์สินส่วนพระองค์ค่ะ และให้เสนาบดีกระทรวงวังรับผิดชอบคดีความเกี่ยวกับพระราชทรัพย์กฎหมายดังกล่าวยังให้เก็บภาษีจากพระราชทรัพย์ได้ตราบที่ไม่มีบทบัญญัติไว้เป็นอื่นและให้นำทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ออกไว้เพื่อกิจการสาธารณะหรือกิจการที่ได้รับพระราชานุญาตได้ส่วนพระราชทรัพย์ของราชวงศ์เช่นจักรพรรดินีม่ายจักรพรรดินีมกุราชกุมารปลายค.ศ. 1935 รัฐคำนวณว่าที่ดินในกรมสิทธิ์ของราชสำนักถือมีราว 3,111,965 เอเคอร์ โดย 2,599,548 เอเคอร์ เป็นที่ดินส่วนพระองค์ของจักรพรรดิ และราว 512,161 เอเคอร์ เป็นที่ดินส่วนพระมหากษัตริย์ ที่ดินทำนองนี้ประกอบด้วยหมู่พระราชวัง ป่าไร่ และสถานที่ใช้ประทับ หรือใช้เพื่อการพาณิชย์ จึงประเมินมูลค่าพระราชทรัพย์ประเภทที่ดินทั้งหมดไว้ที่ 650 ล้านเยน หรือ 195 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ส่วนทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์และทรัพย์สินส่วนพระองค์ซึ่งประเมินไว้ที่ 17.15 ล้านดอลลาร์สหรัฐก็โอนไปยังเอกชนหรือรัฐบาล เหลือไว้แต่ที่ดินเพียง 6,810 เอเคอร์ ส่วนค่าใช้จ่ายของราชวงศ์นั้นรัฐบาลจะอนุมัติงบสนับสนุนเป็นรายปี ค.ศ. 2017 มีการประเมินว่าจักรพรรดิอากิฮิโตะมีพระราชทรัพย์เป็นมูลค่าทั้งสิ้น 40 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่มูลค่าที่แท้จริงของราชทรัพย์และใช้จ่ายของจักรพรรดิและราชวงศ์นั้นไม่ทราบแน่ชัดเพราะปกปิดจากสาธารณะมาตั้งแต่ค.ศ. 2003 ค่ะ ส่วนลายพระนามของจักรพรรดิญี่ปุ่นในแต่ละยุคนะคะ อันนี้คือลายพระนามจักรพรรดิในตำนานก็จะมีทั้งหมด 15 พระองค์นะคะ ลายพระนามยุคโคฟุงก็จะมี 14 พระองค์ค่ะ ลายพระนามยุคอาสุกะก็มี 14 พระองค์ ลายพระนามยุคนาระก็มี 8 พระองค์ค่ะ ลายพระนามยุคเฮอันมี 31 พระองค์ ยุคนี้จะมีจักรพรรดิเยอะที่สุดค่ะ ลายพระนามยุคคามากุระก็จะมี 15 พระองค์ค่ะ ลายพระนามราชสำนักเหนือก็มี 6 พระองค์ ลายพระนามยุคมูโรมาจิกับยุคอาซุจิโมโมยามะก็มี 11 พระองค์ค่ะ ลายพระนามยุคเอโดะมี 14 พระองค์ค่ะ และยุคสุดท้ายยุคญี่ปุ่นยุคใหม่ก็มี 5 พระองค์ค่ะจน